สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่สองพฤศจิกายนนะครับ ขอ พระคุณความรัก พระเมตตาของพระองค์ดำรงอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับ แล้วก็ วันนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบสาม นะครับ พระธรรมสดุดีไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนเขียนตั้งแต่ บทที่ เก้าสิบสาม จนกระทั่งถึง เก้าสิบเก้า จะมีการพูดกล่าวคำพยากรณ์ ซึ่งบางส่วนบางข้อเล็งถึงพระราชกิจของ พระมหาสีหาที่จะมาในอนาคต ซึ่งหมายถึงพระเยซูคริสต์นั่นเอง ดังนั้นเรามาดูนะครับ ภาพในสดุดีบทที่ เก้าสิบสาม บรรยายถึง พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยกำลังและ ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ นะ ปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่ เราลองนักนึกภาพจินตนาการพระเจ้า ผู้ทรงครอบครองหัวข้อวันนี้เป็นพระเจ้าผู้ทรง เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นกษัตริย์ที่เต็มไปด้วยกำลังพละกำลังและ เป็นพระมหากษัตริย์ที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพ ทั้งสาม สิ่งภาพนี้เป็นภาพบรรยายถึงพระลักษณะของพระเจ้า นะครับ มีพระคัมภีร์ได้พูดถึง พระที่นั่งนะ ของพระเจ้า นะครับ ดำรงอยู่นิจนิรันดรนะ ประการที่สองพระโอวาท ของพระองค์มั่นคง พระโอวาทหมายถึงพระดำรัสของพระเจ้า มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง และประการที่สามนะครับ พระนิเวศของพระองค์คือสถานที่ประทับของพระองค์นั้นทำไมครับบริสุทธิ์ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นภาพบรรยายถึงกษัตริย์ ซึ่ง พระที่นั่งบัลลังก์ของกษัตริย์ พระดำรัสโอวาทนะครับของกษัตริย์ และ ที่ประทับนะครับหรือพระนิเวศของกษัตริย์ ผมอยากจะสรุปนำไปใช้ ให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับ ข้อคิด ประการที่หนึ่งจะนำไปใช้นั่นคือพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ทรงเต็มไปด้วยพระกำลัง และ ฤทธิ์ อำนาจ นะครับ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสมควรที่เราจะทำไมครับกราบนมัสการ คริสเตียน กราบนมัสการเชื่อวางใจในพระเจ้า ซึ่งไม่ใช่เป็นพระเจ้าของภูเขา พระเจ้าของแม่น้ำ พระเจ้าของป่าเขาลำเนาไพรหรือพระเจ้าของดวงดาวเฉพาะ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรง ฤทธานุภาพสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์และไม่เพียงแต่สิ่งที่ มองเห็นด้วยตา นะครับ รวมทั้งสิ่งที่เป็น สิ่งที่มองเห็นมองไม่เห็นด้วยตาด้วยก็คือโลกฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าที่เรากราบนมัสการนะครับ ประการที่สอง พระเจ้าผู้ทรง ที่เราไว้วางใจและมั่นใจในการช่วยเหลือการปกป้อง ซึ่งต่อเนื่องจาก ข้อที่หนึ่งในเมื่อ เราเองกราบนมัสการเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยพระกำลังและฤทธานุภาพที่สูงสุดนั้นให้ความมั่นใจหรือหลักประกันกับพวกเรา ในการดำเนินชีวิตของการเป็นคริสเตียน ว่าเราเองจะดำเนินชีวิต นะครับอย่างมีชัยชนะ ดำเนินชีวิตนะครับ ที่เชื่อมั่นใจว่าพระองค์จะช่วยเรา ในการที่จะ ปกป้องเราประทานกำลังให้กับเรา ในการที่เราจะเผชิญกับสิ่งต่างๆ อุปสรรคปัญหาการทดลองการทดสอบ และความทุกข์นะครับในชีวิตของพวกเราทุกคน นะ ประการที่สามครับในการนำไปใช้ เราควรจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระองค์ นะ เรา ควรจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างพระองค์เพราะ พระองค์ทรงบริสุทธิ์ที่พูดในข้อที่ห้าบอกว่าความบริสุทธิ์สมควรแก่พระนิเวศของพระองค์ ทำไมเราจึงต้องดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะ พระนิเวศของพระพระองค์หรือพิธีประทับของพระองค์นะ ซึ่งในพระคัมภีร์เดิมหมายถึงพระพลาและต่อมาก็พัฒนา สร้างมาเป็น ทำไมครับพระวิหาร และเมื่อ ข้ามมาในสมัยของพระคัมภีร์ใหม่ ก็หมายถึงคริสตจักร นะครับ และยิ่ง ลง ลึกลงไป นั้นพระนิเวศหรือพระวิหารของพระเจ้าที่ประทับของพระเจ้านั้นก็คือคริสเตียนผู้ที่เชื่อ พวกเราซึ่งเป็น คริสเตียน ร่างกายของเราซึ่งเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในเรา นะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมพระวิญญาณซึ่งเป็นพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ทรงมีอิทธิฤทธิ์อยู่ในชีวิตของเราเราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ด้วย นะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นที่ประทับ ของพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ในท่าน นะครับร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ในวันนี้เพราะถ้อยคำพระวจนะของพระองค์นั้น เป็นจิตวิญญาณและเป็น ชีวิตนะ